อ้าวเริ่มแล้วนะครับ โอ้โหปลา มีแต่ปลาขาวปลานิล โอ้โห ผู้ครับผู้ผู้ผู้ ปลาหลายเลยผู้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  โอ้โห โอ้โห บาทเดียวนะครับนะ อือหือโอ้โหโอ้โห โอ้โหกลางทั้งกลางครับผู้ เอาเอายายโอ้พอดีคักเลยยาย เออ เอาเอาสองตัว โอ้โหพี่พี่พี่ เออลุงนี่ อ่ามาแล้ว โอ้ยคุ้มแล้วร้อยหนึ่งนะ เนาะ
ค่อยไปแต่ละมองคน
ซอดเข้าเงือกมันเด้อยายเด้อเอาไหมเอาไหม โอ้มาแล้วมาแล้ว นี่นี่ตัวนึงนี่
เขาเขามีขาย
โอ้ยตัวนี้
จะได้อยู่ไปปล่อยตะซะตัวมันเหยื่อได้เนี่ย
สามปี
ปลาปลาบึก ตาต่ำตาต่ำ
จับหางมันจับจับหางมันได้ระวังได้
เป็นโทษละมึง เห็นแล้วสิไปเป็นโทษ ไปเอาไปปล่อยตะซะเลยเลย ถามแล้ว ของตะโกกก่อน มีขายบนตะโกก ไปปล่อยตะซะนี่นะเดี๋ยวนี้ฮะ ปล่อยกัน เราก็จะไปปล่อย ตะซะให้ไป